สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอนะคะ ชาแทนใจ ชาสมุนไพร หรือชาเทพีนะคะ แพ็กเกจใหม่เป็นชาแทนใจค่ะ ชาแทนใจผลิตมาจากเถาวัลย์เปรี้ยงนะคะ กระชายดำ แก้อาการปวดเมื่อย ปวดหลัง ปวดเอว ปวดกระดูก มือเท้าชา ปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกติ เลือดลมไม่หมุนเวียน นอนไม่หลับค่ะ ดื่มเพื่อสุขภาพ ดื่มชาแทนใจนะคะ วิธีข้างในจะมี ยี่สิบห้าซองนะคะ ซองเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ยี่สิบห้าซอง แล้วก็นี่คือซองที่อยู่ข้างในนะคะ ซองเขาจะเป็นสีอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดื่มชากันนะคะ นี่ค่ะ ข้างในเป็นอย่างนี้นะคะ น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะคะ นี่ค่ะ ชงอย่างนี้นะคะ ดื่มตอนเช้าเช้า หรือว่าช่วงเวลาไหนก็ได้นะคะ ปวดประจำเดือน ปวดหลัง ปวดเอว เลือดลมไม่ปกติ ดื่มเถอะค่ะ ดื่มชาเพื่อสุขภาพ เป็นชาสมุนไพร ค่ะ ก็วันนี้เสนอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าต้องการซื้อสินค้า เบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะคะ เบอร์โทรติดต่อคุณต้อยนะคะ คุณต้อย เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง ค่ะ ขอบคุณค่ะ